นิดเดียวเราจะบีบเต็ม
เดี๋ยวน้องฟ้าสิร้องเพลงนะคะ ร้องเพลงเต่างอย ถวายเสียงพญาเต่างอยเฮานะคะ
โทรศัพท์ว่าหันบ่มีเสียง
กำลังหาซีน
นี่
เคยร้องบ่เพลงเนี่ย
บ่เคย
อ้าว
แต่ว่ามาว่าแต่พี่สิมาลองได้จังไหน
อยากร้องบ่
แม่น ส่งหัวใจข้ามเธอเข้าผู้ปานว่าปาฏิหาริย์พระแดนนางอาย องค์พระคีนีตำนานบังไฟ ช่วยดลใจอายคิดฮอดคนคอย สาวต้องอ้อยต้อยตามอายบ่จำสัญญาวางปล่อยแม่ความหวังพังลมลมลอยแม่ความหวังพังลมลมลอยว่าต้องอ้อยอ้อยใจ ให้อายขึ้นบ้านเฮา สาวต้องรอให้อาย
ต้องรอคอยอ้าย
ต้องรอให้อาย
ต้องรอคอยอ้าย
ต้องรอให้อายเต่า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 
รอคอยอ้าย
เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยไม่มีเสื่อมคลายมาลายพ่อต่อยสาธุเด้อพญาเต่างอยลูกกระดองค่อยๆน้ำตาย้อยไหลตกมามือนี้ได้มาขอโชคมามือนี้ลูกได้มาขอโชคว่าต้องงอยช่วยบอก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 ใจอายขึ้นเต่างอย
ระวังนะเพิ่นมีเสียงแสกมันคนละตอน <laughs> ฟังของเจ้าของไปฟังอันนั้นสิหลง
ฟังเขาจะฟังเนี่ย เพลงนี้ไม่เคยร้องเลยนะคะ แต่ว่ามาหอนหมองสิบลองในจากไหนเนาะ
ประซ้ำทรงหัวใจ
ตรงนี้ตรงที่ถ่าย
เอ้ว
เอ็ม วี ส่งหัวใจข้ามเธอเขาผู้ผ่านว่าปาฏิหาริย์พระแดนนางอาย องค์พระคีนีตำนานบังไฟ ช่วยดลใจอายคิดฮอดคนคอยสาวต้องง้อยต้อยตามอายบ่จำสัญญาวางปล่อยแม่ความหวังพังลมลมลอยแม่ความหวังพังลมลมลอยว่าต้องง้อยอ้อยใจ ให้อายขึ้นบ้านเฮา สาวต้องไงรอคอยอายต้องไงรอคอยอายต้องไงรอคอยอายเต่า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  เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยไม่มีเสื่อมคลายมาลายพ่อต่อยสาธุเด้อพญาเต่างอยลูกกระดองค่อยๆน้ำตาย้อยไหลตกมาเมื่อนี้ได้มาขอโชคมาเมื่อนี้ลูกได้มาขอโชคว่าต้องอ้อยช่วยบอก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  ให้อายขึ้นเต่างอ ย เรียบร้อยค่ะ
เสียงซัมซี่นะลูก
จ้ากัน เว้ย จากที่เสี่ยงตอนนั้นประกาศเสี่ยงเลยอ่ะ
จกไห <laughs> นั่นเด้
มีหายอยู่บ่
นี่ปะ
อ่า
ค่าดวงดี แต่ซัมซี่เพิ่นบ่มีนั่นเพิ่นบ่มี
คนนี้
ใบใส่
คนนี้ หก
หก
ศูนย์
ศูนย์
หกศูนย์ หนึ่งจุด
ใส่
หนึ่งหรือสอง
สอง
สองเตะ
ก็สองค่ะหนึ่งนั่นล่ะมันลบ
ประมาณบ่หนึ่งกับสองนะคะหกศูนย์สองหกศูนย์หนึ่ง เว้ยประกาศซ้ำเฮ็ดเลยอ่ะ
อืมอธิษฐานเอา มันดีกับไว้นำบ่ดีก็เอาไว้นี่ ฝากเพิ่นไว้ เต่าเต่าเต่าง้อยไม่มีเสื่อมคลายมาลายท้อทอง
อันนี้ก็ได้สองศูนย์อันนี้น่าจะหกศูนย์สอง
เตอันนี้ก็สองศูนย์บ่
งาน เส้นที่ยี่สิบ
ศูนย์สองสองศูนย์เด้อจ้า
ยี่สิบ นี่เดี
เอาอ่านก่อน โอ้เพิ่นมีจังซี่เลยตัวนี้บ่เป็นใบเนาะอ่านอ่านไว้เลย
ต้องถวายน้ำมัน
หืม
ต้องถวายน้ำมันขนาดเลย
หืม
นี่เด้ เฮ้ยบูชาน้ำมันมากเลย โอ้ยนี่เด้
สบายใส่ เทแบบไรเนี่ยเทใส่นี่บ่
งาน
ฮะเทสบายสบาย ดีปะ สบายเอาคิดเอา
เรียบร้อย สะเดาะเคราะห์แล้ว เพิ่นว่าให้สะเดาะเคราะห์ด้วย เฮ็ด
น้ำมัน
น้ำมันอยู่นี่ นะคะ ได้เลขเยอะ
อิหยังก็
หกศูนย์สองแล้วก็จำเจมซี่ได้
สองศูนย์
สองศูนย์ อหย่างก็เป็นเลขเบิดเนาะเฮาเนาะ
อ้ำก็เลขตัวเดียวกันอยู่เด้
แต่ว่า แต่ว่าล้วงไข่อยู่ไหเมื่อกี้อะมันสีจางไหมครับ ไม่รู้ว่าเป็นเลขหนึ่งหรือเป็นเลขสอง ไปเฮ็ดเอาเลย
หกศูนย์หนึ่งหรือหกศูนย์สองแต่ว่าเซียมซี่สองศูนย์
อืม สองศูนย์ยี่สิบ
อ่ะท้ายท้ายหน้าปกนี่บ่ไป ท้ายหน้าปกให้
ได้ไหม แม่อยากให้อาหารป่าจังเลย
โอ้ยยังติดมามัน
อิหยัง
ดำดำเอาปิดคลิป
อย่าฟ้าให้อาหารป่าก่อน
เอาไปสิ
ทุกคนเดี๋ยวหนูจะไปเอ้าเพื่อนออกไปแล้วก็เลยไปหาต่อ
เป็นปิดแล้วอ่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนี้ค่ะเดินฟ้าเดินทางไปงานต่อนะคะ คืนนี้เจอกันนะคะ